บาตยาอูวาลูเป็นคำกล่าวถึงเทพบาตยะเทพประจำเผ่าบาเตาะซึ่งเป็นเผ่ากินคนที่อาศัยอยู่ในป่าฮาลาบาลาเนื้อเรื่องกล่าวถึงแดนตำรวจหนุ่มเลือดร้อนที่พลาดในการวิสามัญผู้ร้ายแล้วมีคนโดนลูกหลงและเสียชีวิตลงทำให้มีคำสั่งย้ายแดนและครอบครัวเนี่ยไปอยู่ที่ชุมชนในป่าฮาลาบาลานั่นเองนะในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ติ๊บตาไฟเนี่ยก็ได้แหกคุกออกมาแล้วหนีไปแถวเขตป่าฮาลาบาลาเช่นเดียวกันแดนเนี่ยที่เล็งเห็นโอกาสในการทำผลงานชิ้นโตเนี่ยก็จะทำการจัดทีมไล่ล่าขึ้นมาแต่ในป่าเองเนี่ยก็ไม่ใช่ป่าธรรมดาไงมันก็มีเรื่องราวมากมายในหมู่เผ่าของในหมู่ของเผ่าบาตายะเนี่ยเรื่องราวก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันการไล่ล่าในป่านี้จะเป็นยังไงเนี่ยต้องไปรับชมกันในภาพยนตร์กันนะครับทีนี้มาในส่วนของเรื่องการดำเนินเนื้อเรื่องนะต้องบอกว่าดำเนินเรื่องไม่ยากไม่ซับซ้อนจนเกินไปนะแต่บางช็อตต้องบอกว่าบางช็อตมันเป็นช็อตที่สำคัญซึ่งบางคนเนี่ยถ้าพลาดช็อตนี้ช็อตเดียวไปเนี่ยอาจจะทำให้ไม่เข้าใจในส่วนเนื้อเรื่องไม่ทำให้ไม่เข้าใจในส่วนเนื้อเรื่องหลังๆเลยก็เป็นได้ดังนั้นก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะในส่วนของการรับชมครั้งแรกนะฮะและในส่วนของกราฟิกเอฟเฟกต์ต่างๆอันนี้บอกเลยว่าของดีนะครับกราฟิกเหมือนมากตัวนักแสดงเองก็เล่นถึงอารมณ์ถึงเล่นถึงบทบาทสุดๆนะฮะแต่จะติดอย่างเดียวเลยก็คือตอนไปดูหนังนี่อย่านั่งแถว J นะฮะแถวล่างๆนี่อย่าเลยนะเพราะว่าในฉากที่แดนเนี่ยวิ่งหนีในป่าวิ่งหนีในถ้ำเนี่ยผมบอกเลยว่าตาจะบอดนะฮะจังหวะตวัดไฟฉายแกว่งไปแกว่งมาเนี่ย <laughs> มันจ้าเหลือเกินแสงมันแยงเข้าไปในตานะดังนั้นก็สนุกครับสำหรับหนังเรื่องนี้ไปชมกันเยอะๆนะครับ